สวัสดีพี่น้องชาวนามิทุกคนด้วยนะครับพบกับผมในช่อง Fantasy world วันนี้ก็จะมาพูดถึงอนิเมะ Sora no Otoshimono ชื่อไทยก็คืออลเวงสุดป่วนนางฟ้าตัวยุ่งล่ะครับ ซึ่งก็จะมาพูดถึงกางเกงในที่อยู่ในตอนที่2นั่นเอง กางเกงในของผู้หญิงทุกคนในโรงเรียน และของโซฮาระ ซึ่งทั้งหมดนั้นก็บินหนีไปบนท้องฟ้า ซึ่งก็แน่นอนครับเป็นเพราะการ์ดของอิคารอสนั่นเอง คือก็บอกไว้ก่อนนะครับ เวลาดูอนิเมะเรื่องนี้นี่ ไม่ควรหาเหตุผลอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องหาวิทยาศาสตร์มาอธิบายในเรื่องนี้ คือถอดสมองก่อนดูก็ได้ครับ แล้วก็จะไม่เป็นอะไรเลย แล้วคุณก็สนุกเฮฮาไปกับอนิเมะเรื่องนี้ได้แน่นอน ซึ่งกางเกงในเหล่านี้ก็บินไปท่องโลกกว้างเลยทีเดียว อย่างกับฝูงนกอพยพล่ะครับ สร้างปรากฏการณ์ไปทั่วโลก บางทีในความเร็วในการบินนี่ก็เร็วยิ่งกว่าเครื่องบินเลยทีเดียว บินแซงเครื่องบินเจ็ตไปเลย อิคารอสที่กำลังนั่งเล่นตุ๊กตาพร้อมกับนั่งดูทีวีไปด้วย ก็มีรายงานข่าวออกมา ในโลกตอนนี้กำลังมีปัญหาอย่างหนัก อุกกาบาตกางเกงในกระจายไปทั่วโลก หลายๆองค์กรทั่วโลกกำลังเร่งสืบสวนเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ และกำลังลงมติกันเพื่อกำจัดอุกกาบาตกางเกงใน โอ้แม่เจ้าเว้ย การ์ดใบเดียวของอิคารอสนี่สร้างความสะเทือนไประดับโลกเลยทีเดียวพี่น้องครับ กางเกงในที่บินหนีไปในตอนที่2ก็ไม่ได้หนีไปไหนหรอก แค่มันบินไปทั่วโลกเท่านั้นเอง เดี๋ยวมันก็กลับมา ดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วครับเลย